สวัสดีครับด้านหน้าของเราก็คือ ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้ผมกลับมาที่ตัว Launching Gantry นะครับ Launching Gantry ของโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือเนี่ยเหลือแค่2ตัวเท่านั้นครับก็จะจบแล้วนะครับ ผมจะพามาดูตัว แรกก่อนนะครับตัวแรกก็คือตัวที่จะวิ่งไป ตรงด้านเริ่มต้นโครงการ อีกนิดเดียวนะครับเขาก็จะเสร็จแล้วตอนนี้เผอิญข้างหน้ามันเป็นคลองชลประทานนะครับผมก็ต้องทำพอท่อนข้าม ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่นะครับตรงบริเวณอบต.โคกลำพานใกล้ๆกับวัดโคกลำพานอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มี launching gantry ที่เกือบจะบรรจบกับตัวพื้นทางเดิมอยู่นะครับโอเคครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับตัว launching gantry ตัวนี้ด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับนายช่างที่ควบคุมงานและนายช่างที่เป็นผู้บริหารงานทั้งหมดนะครับขอบคุณมากๆก็คือ pier segment pier หมายเลข1นะครับตอนนี้เนี่ยในท้อง ทุ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ตัว launching gantry ตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องงานฝนทำให้ไม่สามารถจะเสิร์ฟ segment เข้าไปได้ เหล็กที่ปูเอาไว้นะ ก็คือ อยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับเมื่อก่อนมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็เลื่อนมาตรงนี้ซึ่งมันไม่สามารถเลื่อนไปข้างหน้าได้เนื่องจาก มีปัญหาเรื่องฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพวิวกว้างอีกทีนะครับนี่ก็กว้างมากแล้วนะ เป็นไงครับตรงนี้ segment ข้ามถนนนี่นะ พูดถึงครับจะเละขนาดไหนครับเละตุ้มเป๊ะฮะ เหล็กที่ปูเอาไว้นะ launching gantry ตัวนี้นะครับผม มันเป็นไปได้ยากนะครับที่จะเสิร์ฟตัว segment นะครับต่างๆรวมถึง การ สัญจรของรถ เทรลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับ นี่นะ สุดยอดนะครับงานนี้รับรองครับผมเละครับท่านโอเคครับเดี๋ยวไปเราดูอีกตัวนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหผมสงสารทีมงานมากๆเลยครับเพราะมันเละเป็นโจ๊กเลย ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับช่วงนี้ครับผมต้องอดทนหน่อยนะครับพี่น้องครับ สู้ๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่นะครับตรงบริเวณอบต.โคกลำพานใกล้ๆกับวัดโคกลำพานอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มี launching gantry ที่เกือบจะบรรจบกับตัวพื้นทางเดิมอยู่นะครับจะเสร็จแล้วนะครับอีก2 span ก็จะบรรจบแล้วนะครับ อีก2 span จะบรรจบแล้วนะครับ โอเคครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับตัว Launching Gantry ตัวนี้ด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับนายช่างที่ควบคุมงานและนายช่างที่เป็นผู้บริหารงานทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากๆเกือบเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นทางที่สมบูรณ์อีกจุดหนึ่งนะครับแล้วเหลือตัวสุดท้าย ที่อยู่ตรงจุดเริ่มต้นของโครงการอีกตัวเดียวนะครับก็จะเสร็จแล้วสำหรับงานพื้นทางของโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับตอนนี้ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาขับรถไปเรื่อยๆนะครับกับเส้นทางตรงนี้นะครับ นี่นะ ตอนนี้ตัว segment column วิ่งมาไกลมากแล้วนะครับมา ได้เกือบจะสุดเส้นแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วด้วย เนี่ยครับ เริ่มลงต่ำมาแล้วนะครับเนี่ย เหลืออีกไม่กี่ต้นนะครับตรงนู้นน่าจะเป็นพอท่อน เพื่อข้ามลำน้ำมากกว่านะครับ โอเคครับ นี่ครับผลกระทบของฝนนะทำให้ งานก่อสร้างล่าช้าตรงนี้นะครับ มีส่วนมากเลย สุดท้ายนะครับ PH segment เนี่ยนะฮะตรงนี้โอ้ตรงนี้ จมน้ำเลยครับ <laughs> เนี่ยฮะ ระยะฝนตกครับ